บรรยากาศการแข่งขันเรือยาวสนามบ้านแสงใหญ่ ตำบลหนองแวง อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ บรรยากาศหลังจากที่เรือหลายลำครับ ทำการแข่งขันแล้ว ฮู้ผลแพ้ชนะ บ่สามารถเข้าไปรอบลึกๆ ได้ครับ นำเรือขึ้นซีรี การนำเรือขึ้นซีรีครับ เป็นการซ่อยเหลือซึ่งกันและกัน สำหรับพี่น้องเฮาชาวเรือ เป็นเรื่องปกติธรรมดา เฮาเห็นจนชินตา แต่ผมอยากนำภาพนี้มาให้ทุกท่านได้เบิ่งครับ เพราะเป็นความสมัครสมานสามัคคี เป็นวัฒนธรรมทางสายน้ำ เป็นวัฒนธรรมที่ดีงามของพี่น้องเฮาชาวเรือ ผลการแข่งขันแพ้ชนะบ่ว่ากันครับ แต่เมื่อใดที่เฮานำเรือขึ้นซีรี ทุกทีมที่อยู่ใกล้ๆ ต้องซ่อยเหลือกันตลอด นี่คือวัฒนธรรมอันดีงามของพี่น้องเฮาชาวเรือ และในอดีตเป็นจั่งใด ปัจจุบันก็ยังเป็นจั่งซั้น และในอนาคตก็ยังคงจะเป็นจั่งซี้ต่อไป ขอบคุณพี่น้องเฮาชาวเรือนะครับ